มาจ้านี่ละจ้า
มาจ้าส้มตำแซ่บๆจ้ะ
ตำฮง
กับแม่อุ้มสายแซ่บเด้อบานดีเด้อ
ทางนั้นก็มาจ้าทางนี้ก็มาเด้อ
มาเด้อจ้าสายแซ่บ
มาฮง Channel มาเด้อ
ทำไป ทำไปทำไป
กินนี่ละ
มาฮง Channel in Japan ฝากเนื้อฝากตัวเด้อจ้า
กินไปไทยเฮากินไปไทยเฮากินไปไทยเฮาเหมือนเดิมเหมือนเดิมหน้า
ค่ะ หนูจะกลับ
คือเก่าล่ะจ้าชีวิตต่างประเทศเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง
เดิมๆเรานี่แหละจ้า คือเก่านี่แหละจ้าบ่ไปใส่มาใส่ดอก วันว่างเสาร์อาทิตย์เฮาก็
ฉันก็ตกใจว่าฉันมันเป็นฉันเป็นเซเลบพุ่นเด้อเนี่ย
ตำจ้ะ
มองซ้ายมองขวาเลย
ตำครองโลก
จากที่เบื้องกล้องไหน
อ่า
ตำเท่านั้นที่ทำให้เรามีความสุข
อร่อยค่ะกินเลยกินเลย
ขอโทษนะคะ
ตำเท่านั้นที่ทำให้เราอิ่มแล้วก็มีความสุข
ขอโทษนะคะ
มาจ้า
อื มยำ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 เอาชี่
ถ้าไม่มั่นใจห้ามมาที่นี่นะจ๊ะ
อย่าเด้อจ้าเดี๋ยว
แต่คนสวยๆนะคะ แยกไม่ออกเลยค่ะ
มีคนสวยๆงามๆ
แซ่บจ้า กินไปไทยเฮาจ้า
กินไปไทยญี่ปุ่น
กินไปไทยเฮาส่วน
ไปแล้วเหรอน้องโม
ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่า
ไปแล้วค่ะแต่งสวยไปแล
มาสวบ
ถึงบ่จ้ะถือเอาเด้อ
้ว ไปแล้วไป
อย่าเด้อ
ถือเอาเด้อ
แล้ว
กินละ
ไอ้ฝ่าเว้าเรื่องผู้อื่นเฮาก็นั่งกินซะก่อน
เรา กิน เราอยู่ในกล้อง
ใช่
ออนนี่มาหม่ำลูกออนนี่ใส่จานไหมลูกนะใส่จานอ่ะจานออนนี่นะ
เนี่ยทุกเจ้าบ้าง
บ่กล้ากินนะ
บ่กล้ากินงามหลาย
น้ำไหล
คิดว่าเป็นคิตตี้
โอ๊ย มันตะลุย
มันตะหลุย
แซ่บ
มันสุยแป๊ด
เอาเหรอ
ลูกก็เอาลูกก็มึง ลูกก็เอาเขาก็ทำเขาก็กิน
อร่อยไหม
งานก็ต้องเลี้ยงงานก็ต้องกิน
งาน ลูกก็ต้องเลี้ยง
เลโกะ เลโกะ
ข้าวก็ต้องดู
ข้าวก็ต้องกิน ลุยค่ะ กินไปไทยเฮา เนี่ยสายแซ่บ
ไอโมบอก อันที่อันพี่อ้อมมาจนพี่อ้อมสิเมื่อยังบ่ได้พ้อกัน
ลงมานั่งตารางในอ้อม ลงมานั่งน้ำกัน
เนี่ยมันยากเนาะ
เนี่ยน้องสาวมาอาทิตย์หนึ่ง
แม่
มันยาก
2 อาทิตย์
ใช้กล่องเรา
สอง
กลับพร้อมกันเลยเหรอครับพี่อ้อม
จ้าพร้อมกันไป
หมดเลย
หน้าบานแฝดเลยพวง
เที่ยว อันนี้มันบังตัวไปเที่ยวไงเนี่ยนะยื้อยาวเลยเนาะ
ไม่บาง
เป็นผาแผด
เดี๋ยว ไปทำอันนั้นนะคะไปทำ เขาเรียกอะไรไม่ใช่
ปลูกผักปลูกหญ้า ไปเลยคะ
ทำอะไรก็ไปทำนมสิ
ฮาเลม
อ๋อ
ฮาเลมที่นั่นนะคะฮาเลมบ้านสวนนะคะ
คือ
ไม่ทำนม
ใช่ใช่ใช่ นมมาไว้ทีหลังเหรอ
น้องพี่น้อง
คิดหลายอยู่ได้นี่จักสิความงามจักสิเฮ็ด
เสียวนมหรือเสียวหยังก่อนขออยากปรึกษาตัวเจ้าอยู่เด้อ
ข่อยก็อยากได้อยู่นมนะ
เจ้าว่ามาเตี้ยไผเสียวหยังมันนี่
นมงามๆเนี่ย
หลักฐานมีนี่
โอ้ยเว้ย
เป็นพยานเลยเต็ม
นมงาม
พยานมี
ขนมจีนไหม
ไม่เป็นไรก็เอาไป
นะ คุณละจับ
ไม่เข้าไอ้นั่นหรอก
เหยื่อเลยนะ
เพราะว่าแป้งกินเผ็ด
อืม
อันนี้กินไปค่อยเผ็ดไป
กินย่ามเลยกระแสบย่ามเลย
ก็กินกิน
เอาพริกมาแก้มบ่
กินมือ
กินผิดแก้มเอาแม่
ทั้งมือทั้งตะเกียบ <laughs> อยู่ญี่ปุ่นใส่ตะเกียบด้วยจ้ะ
อืม
อืม
เยลลี่
อืมเจริ
ไปเที่ยวดูดอกซากุระกันไปเที่ยวดู
อืมไปไหม
กินสตรอเบอรี่กัน ไปมากมาแล้ว
รักกันก่อนรักกันก่อนอืม
ส้มหมดแล้ว
ว่าหันเห็นต้นหนึ่งผ่านมาหันซากุระ
ภูเขาฟูจิก็ยืนเบิ่งอยู่นี่ก็เห็น
อยู่ในบ้านน่ะ
อยู่ข้างเส ทางเขาออกจากเซยูหรอบ่น่ะ
ขาวเบิ่ง
เออ ข้างโรงเรียน
งามอยู่
คิดถึงจังเลย
แบบงาม
ปลาแซลมอน
จุ๊บหน่อย
เมื่อนั้นเลิกงานอายเบกับผ้าลวงมาในสวนนั่น
คิดถึงจังเลย
ไปเบิ่งซากุระยามมืดโอ้ยเจ้าก็ได้
ว่าโอ้ย
แล้วก็ถ่ายให้รูปหนึ่งก็ไอ้โม่
บ่มีเวลา
นี่เนี่ยมันงามแล้วว่าคนญี่ปุ่น
เลิกงานแล้วไปเมืองอะดอกซากุระ
มันพวมสิมืดเนาะมืดน่ะมัน
บอกหนู
บ่มีเวลา
ครึมอืม
แม่บอกหนูว่า
กำลังสิ
อ่า
แม่จังจะต้องไปดูนะซากุระนะ
มืด
อืม
บานแล้วตั้งหนึ่งต้น
นั่นแหละ ใช่
บานแล้วตั้งหนึ่งต้น
นี่ฉันไปดูตรงนั้นอ่ะที่เดิมน่ะที่กองอ่ะ
จ้ามันกำลังถ่ายจ้ะ
เป็นต้น
มันก็นะ
มันกำลังออกดอกจ้ะ
เดี๋ยวเนี่ย
จะไปอยู่จ้า
อาทิตย์หน้าพอดีบานเต็มทั้ง
อืม
ว่า
4-5 ต้นเลย
พรุ่งนี้นี่แหละจะไปนะแม่
พรุ่งนี้ก็บาน 2-3ต้นไง
แซ่บพี่น้องอืม
ไม่เป็นไรถ่ายต้นเดียว
เออต้น
นี่เก่า
มันบานทีละต้น
งั้นมันน่าจะบานเบิดทุกต้นละเด้
บ่ค่อยเหงาหรอกคนไทยเฮาอยู่
ปีนี้มันแปลก
ช่วงนี้
หลายจ้ะ
ๆก็เดือน
ญี่ปุ่นคนไทยอยู่หลายล่ะ
เดี๋ยวว่าไปดูทางอื่นเอา
ก็อาทิตย์หน้า บานเต็มที่สีชมพูเต็มสวนอะ
เดี๋ยวไปดูทางอื่นก็ได้แม่
เว้าเรื่องซากุระก็งามอีหลี
มื้อนี้วันหยุดมาเลี้ยงส่งเพิ่นจ้ะ
ไปเบิ่งซากุระเมืองไทยได้สนะ
สองคนกับหลานหน่อยน่ะสิกลับประเทศจ้ะ
งงอยู่นี่ก็อิ่มแล้ว
กลับไทยแลนด์จ้ะ
จะกี่เบิ่งกล้องใดติ
อ่า
พี่อ้อนบอก
เราต้องแทรก
อันนี้ ไม่ทำนะลูก
เกิดมาเป็นเซเลบก็ยากหน่อยนะคะ
อืมลำบากหน่อยนะ
เกิดมาสวยก็ลำบากหน่อย
เกิดมาสวยก็
ตื่นขึ้นมา
ลำบากลำบาก
ลำบาก
ต้องสวยนะจ๊ะ
น้องสาวต้องสวยเนี่ย
ตื่น
ตื่นขึ้นมาต้องสวยเลย
ต้องบอกว่าตื่นมาก็สวยเลย
ก็ย่องกันแต่อยู่นี่ล่ะไม่ไปย่องก็ได้
สวยในห้องนี้แหละจ้า
สวยอยู่ป่ะจ้า
ย่องกันเอง
สวยในห้องนี้แหละจ้ะ
แม่ตื่นมาก็สวยเลยเปล่านะไม่ได้อาบน้ำ
กินส้มตำกินปลาร้ามันก็แบบนี้แหละหน้าตาเลยมันแบบนี้ไง
ใช่อืม อืม
หน้าตาเลยสวย
สวยงามมาก
สวยแบบนางงามจักรวาลจักรยาน นางงามจักรยาน
จะมาหากับฝนตกฝนตกแล้วเริ่มตกแล้วเนี่ย
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่
ว่านจะโต
เด็กน้อยแม่กับสองจิตสองใจอยู่ ว่าสิไปหรือบ่ไปดี
ไปใส่
ไปกินข้าวอาหารไทย
อืม
แล้วมันบอกว่าคอยกินซุมื้อแม่เนาะว่าซั่น
อืม
ถ้าบ่ไปก็เกรงใจเพิ่นเพิ่นชวน
เนาะ บ่
มันเมื่อยว่าซั่น
เลี้ยงไว้
รู้จักกันโดนอะไรเตี่ย
บ่หัวเพิ่นนั่นก็สิเป็นแบบ อันเฮ็ดงานอยู่นำกันอิหยังประมาณนี้แม่นบ่
เพิ่นมีลูกหรือเปล่า เพิ่นมีลูกหรือเปล่า
บ่รู้แม่บ่รู้จักเพิ่น
หมูเลยเนาะบ่รู้จักนำเด้อบัด
เปิดได้ไหม เอาที่ขายได้ไหมแกะได้ไหมคะ
พี่โมส่งรูปมาแล้วมากินไอติมค่ะ
น้องอ้อมแกะได้ไหม
อ๋อ
แกะได้ใช่ไหม
แล้วกินนี่ของเขาเสร็จเนาะแล้วก็ไปเซเว่นอยู่
ไอติมเยอะเลย
อ๋อทั้งเบาไปน้ำ
อืม
กินไปน้ำพี่น้อง ไอ้กินอยู่เซเว่นอ่ะ
อืม
ไปกินอยู่ร้านอาหารแพงมาสั่น เมื่อนั้นเบิดซีมั่งไงหลังทวน
เนาะ
<laughs> ขีบเนื้อได้ผู้ละสองตอนสามตอน
แป้งกินบด10ถ้วยเลยละมื้อ
<laughs> บ่
อยู่ในบ้าน
ถ้วยทอถ้วยทอกำปั้นออลลี่นี่แหละ
เนื้ออืม อืม
คือกันเหมือนก้อนเดียว
คือกัน
ก้อนเดียวแม่
แพงโพด เนื้อนะเบาเรื่อง
มันจะ ชาเขียว
เว้าเรื่องเนื้อแพง โดนๆแล้วพอกัน
มันพอกันเทื่อนึงอ่ะ
โย
มันหยัง
มันเข่าสมอง
มันอยู่ในหัว
เพ่งเพ่งนี่เข่าสมอง ทั้งนั้นก็ลองทั้งนี้ก็ยังเออ
เอาเพลง
แพงอัน
เอาเพลงนี้ออกจากหัวแน่ติ
ผู้ใด แพงหมอลำบ่สาวอรดีอะ
มันโดนๆยังพอกันเดือนหนึ่ง
ตั้งแต่มึงแต่อรดียังมันเศร้ามาตื่นขึ้นมามึงแต่อรดี
เอาละดีงามเด้อ
อืม
งามเนาะ
เสียงดีพร้อมเนาะ
นู่นละมากเล่าแม่
โดนๆเจอกันเทื่อนึงเออ
แป้งละมัก กับอันเพลงใหม่ที่ว่าออกมาบางปีที่แล้วเป็นบ่อัน
เออแวบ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 
ส่องไฟแวบๆนะ
อืม
บ่จักเด้อ
บ้านไหนส่องไฟแวบๆเนี่ยนะเต้นจนว่าอันขี้ดินมุ่นเบิด
เออ แม่น
คนพอดีเนาะ
ถ่ายใน TikTok หูอยู่
เนาะสวย
งามพอดี
ตัวน้อยๆเนาะ
หุ่นเฮินเล่าไหม
ถ่ายใน TikTok หูอยู่คันบ่ใน TikTok บ่หูเพลง
แม่ก็ออกจาก
เอาดิ
TikTok หน่อย
กินช็อกโกแลต
หูแต่เนื้อ
ไปดู
เหรอลูก
จะให้มาโหลดฟังเองไม่โหลด
เอาเนี่ย อุ๊ยใน TikTok ก็มีนั่นแหละ
เอาเล่นกินปีโป้ดิไหมลูก
มีแม่ มี
มีแต่แม่ไม่รู้คนร้องได้ยินแต่เสียง
แม่ก็เอาแต่อะไรนะ
เพลงไหนเพราะก็เอา
แม่ก็เอาแต่ปูอีหนีบอีปีอยู่นั่นน่ะ
อืม
ก็มันเต้นดี
เลโกได้ยินแล้วก็เต้นได้ปะเนี่ย
อ่า
มันรอ พี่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 
เลโกบอกว่าแม่เป็นเซนเซ
หนูซื้อ
อืม
เป็นมาเบิร์ด
มานะอ้อมแกะให้
เปิดให้นางฟังครั้งหนึ่งนางก็ แกะท่าเต้นได้นะ
เออ เต้นน้ำโรเตีย
เต้นตามทุกทาพร้อม
วัยรุ่นเลยนะ
มันดื้อใช่
วัยรุ่น
ไอ้หวีมา คอมเมนต์มา
บ่ดื้อก็มวน
มันดื้อใส่อีนายอันนี่
เออ เอากับหัวหน้า
มึง
เขาคนมักมวน
แก๊งท่าเนาะเขาก็ดื้อ
อืม ต่อมาบานในบีมา
อืม
เฮ้ยเริ่มมักแล้วล่ะว่า แล้วคือมวนแท้ว่า
แล้ว หาได้เลยกู
อืมก็เจ้าเต้นมักเต้น
ฝากอยู่มือนั่นว่าเอ้าคืออ้อมแท้ว่าซั่นว่า
อืม
อ้อมมาตัวว่าอ้อมมาเที่ยวหั่นดอก
อืม อุ้ยอ้อมบ่
อืม คืออ้อมแท้ไอ้น้อมว่า
อืม
อ้อมตัวว่า มันอยากมาญี่ปุ่นมันมักมันกำลังหาเก็บเงินอยู่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
มันมาหาเก็บเงินในญี่ปุ่น
บรรยากาศกำลังดีเนาะ
เออหวีมันกำลังหาเก็บเงินค่าเครื่อง
อืม มาเที่ยว
มันยังมาญี่ปุ่นมันเคยมาเทื่อนึง
อืม อืม
มันถ่ายรูปเมื่อไรหลายมัน
อืม
วีคือไผเนาะบัดเนี่ย
น้องไอ้แหวว
น้องเอ้ยเอ้ยหมาน
หมอแหววหมอนวดแหวว
หน้าบักแจกหน้าอีสอง
เอาไว้แซ่บจ้ะพี่น้อง
จำบ่ได้ปะ
จำเพิ่นบ่ได้หรอกบ่ฮู้จัก
โอเคแล้วจ้า
วันนี้ได้เตียงมาอีก5
อืมบ่ได้หรอก
ฟุต
อืม
บักฮงชาแนวฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บักฮุงชาแนลติป้าตะกี้สาวแก่บัดทีนี้แม่ปะน้อมบัดทีนี้บักฮุงล่ะ
ขอบคุณค่ะ
บักฮุงชาแนลแล้วพี่น้อง
บักฮงจ้ะบักฮง
บักฮุงตามบักฮุงแล้วพี่น้อง
มาคงอีหลี
บักฮุงอีหลี
เปลี่ยนไปเปลี่ยนหา
คอยแม่อุ้มสายแซบเด้
เปลี่ยนหา FC นี่แหละจ้าโอเคเนาะ
คอยว่าแม่จะสีแซบตำบักหุ่งเด้ ขอสิไปเสริมนมแซบ
ดูเจ้าเสียง่ายหลังมันอยากนอน
เดือดคักยังไงอีสัน ฉันเปลี่ยนไปแต่โดนละได้นี่
ง่วงนอนว่ะ
เอานมให้ก่อนนะไม่กินนมหรอมั้ง
เอ้าคือยังเงียบเห็นยัง
อยากนอน
อลี่แม่จะ
อยากนอน
ชงนมให้อลี่นะกลับมาเจ๊เจ๋
อ๋อ แป้งเอานอนนอนล้น
อลี่ อลี่
อาแกะอาแกะเก่งมากค่ะ
จะชงนมให้ล่ะ
อีหยังก็มีแต่อะได้ยัน
อลี่มาเจ๊เจ๋
โอเคโอเค
เอออากบอาแกะ
โอเค
ให้แต่อะออกก่อน
รักกันหรือยังเออจุ๊บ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 หน่อย
ให้จนบ่อา อา อา
<laughs> จังไรกันสิอาอา
ไหนกินกินไหมหวานไหม
อาเบิดมือ ดีนะที่อลี่ไม่อ่านแล้วนะ
หวานไหมคะ
อ่านแล้วติดอ่างเลยนะเนี่ย
อาอา
อ่า อ่า
มือฉันนี่ไม่เคยหายเลย
เออ
จะหายก็มาหยุบตำบักหงอีกแตกอีกโอ้ย ลง TikTok กันเด้อ
อลี่ไปมาเจ๊เจ๋นะกะนี้
มันยุ่งจริงๆ
อลี่ไปลูกไป อลี่
สาวโซเชียล
นะกะมาเจ๊เจไปรอข้างในไปลูกไปมาชงนมให้นะไป
แล้วยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
โอ้ยมากินไอติมข่าวชุดเพิ่น
อืม สวยแล้วนะวันนี้แต่งชุดให้น่ะ
อืม สวยอยู่ เหมือนยายนี่แหละว่าสันเพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยน่ารักอยู่อ่ะ
เนาะสวย
ไอ้โมมันเหมือนเกาหลีอะ
สวยๆตัว ยังเป็นสาวเป็นแซ่อยู่ก็ต้องแต่งตัวให้สวยๆอย่ากินร้ายมันสิอ้วน
เรียบร้อยจังเลยนะคะ
ลดหุ่น
ว่างว่างคนว่าง
น่ารักค่ะ
คือแม่อุ้มนี่ก็ต้องไปลดหุ่นแน่เนี่ยหนึ่งชั้นสองชั้น
แม่ลดไม่ได้หรอกมั้ง
ใครโทรมาใครเมลมา
พี่เดะ
เอารีบไปนะกันมาเจ๊เจ๊
เฮานี่แหละส่งมันส่งรูปมาในกลุ่ม
แม่แม่แม่
มาเลยดังจ้า
หนูดูกระต่ายเหรอลูกอันนี้คืออะไรกระต่าย
กระต่ายกับเต่าดอแดะดอแดะ
rabbit rabbit เหรอลูก เอาเรียกดู rabbit ลูกดูอุซางิเหรอ เดี๋ยวมาเจ๊เจ๊ไปนะกันนี้เดี๋ยวชงนมให้ก่อนนะ ชงนมให้ก่อนนะ
บิน28เลยเหรอพี่อุ้ม
หนึ่ง 28
บิน 28บอก
บิน28 4 โมงเช้า
อืม
น้าหนูขอทิชชู่หน่อย
3 เดือนเลยเหรอ
ไปปลูกบักพร้าวยังว่าบักพร้าวบ่ใหญ่บ่กลับ
มาหาปลูกผัก
ให้ตายเถอะ
ปลูกบัก ปลูกทุกอย่างปลูกบักม่วง
กลับมาบัดนี้ออลลี่กับสิบ่ได้เว้าไทยเลยเด้บัดนี้
จะต้องไปเลือกเองบักม่วงสามฤดูบักม่วง
ไปใส่
บักม่วงหยังแน่
ยายยาย
บักม่วงหน้าพันธุ์บักที่ดาบักหยังต้อง
ไปใส่
ปลูกผลไม้
ลงต้องใส่ผลไม้กลายเป็นสวนผลไม้ไปเลย
ทำบ้านสวนไปเลยแม่
ข้างหลังใช่บ้านสวนไปเลยคราวหน้าจะได้
ทำบ้านทรงไทยไปเลย
พอดีพวกเธอวีซ่าจบก็คือไปเที่ยวอีกรอบก็คือไปเที่ยวไปเด็ดกินเลยไง
ใช่ อ๋อได้กินบ่เนอกบัดนี้
ชมพู่ ชมพู่ละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟ
ร้องเพลงอันนี้ร้องเพลงมันบ่เนี่ย
มาหมดมะนาว
เออ สีไปลงเนี่ย อ่า ลงมันเบิดทุกอย่างน่ะที่กินได้นะ
ลงรวด
ขอแต่ว่ามันติดเดี๋ยวนี้ ถ้ามันบ่ติดเฮาก็ต้องให้คนมาดูแลน่ะนะมันต้องไปเจรจา
เอาบักยงชิดลงหลาย
เพราะว่าหยังถ้าบ่เฮ็ดเป็นเรื่องเป็นราวอะบ่
นี่มันแม่มัน
ๆมะยงชิด
ได้หยัง บักม่วงเขาเจ้าจนได้ขายทางนี้กำลังบ่ทันได้ลงหลุมอยู่
ต้องคิดให้หลายแต่มี่ มี่นี่สิเป็นพม่ามั้งดูแทน
ซื้อบักม่วง
หรือลาว
ปลูกบักม่วงนำกระเทหน้าไปเลยพุ่นนะ ปล่อยมดแดงลงบัดยามนั้นสร้างห้างไปแย่ไข่มดแดงบาดนี้ บ่อึดแนวกินในหัวน่ะ
ตัวหนังสือแบบนี้อะไรอ่ะพม่าหรือเปล่า
มันหากินยากแล้วเด้ก็ต้องไปสร้างไว้
เนาะเขมร
อีก 10 ปีเจอกันนะจ๊ะก็สิบอกต้นบักม่วงว่าอีก10ปีเจอกันนะจ๊ะที่รัก
มีเพื่อนเป็นเขมรด้วยจ้ะ
จุ๊บจุ๊บ <laughs> สิไปจุ๊บจุ๊บจับจับก็ต้นไม้พุ่นล่ะกฐินริมรั้ว
คันได้อยู่กับสวนกับหยังแล้วบ่อยากออกได้บัดนี้
ชะอม กฐินริมรั้วชะอม
มาจากตำบักฮงโอ
ก็สิใส่ทุกอย่างหั่น้ล่ะ
อื้อหือ
ส้มตำ วันหยุด
ก็สิใส่ทุกอย่างนั่นล่ะที่มันกินได้เพราะว่าหยัง
เต้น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 โอ้โอ้
พอปลูกแล้วก็คนกินก็อยู่เรือนนั่นล่ะ
โอ้โอ้
คนสิเด็ดก็คือคนอิหยังก็ พ่อแม่ น้องนุ่งหั่นล่ะอยู่แถวหัวแถวสวนหั่นล่ะต้องมีคนเฝ้าสวน
อร่อยไหมคะโออิชิไหมคะ
ก่อนกินนะจ๊ะ
อลีโออิชิไหม
บักม่วงบางย่อมบางลำไยก็ไปลงตัวบ่มีเด้เว้าง่ายอ่ะก็เลยสิไปสร้างไว้ให้ออลลี่ไปปีน
แม่เสียงจมเข้ามาในโทรศัพท์
แน่มาตั้งใจโออาเอาค่ะ
เบิดเลย กำลัง action
ออลลี่มานะ ปลูกเท่านั้นที่จะทำให้เราครองโลก
น้าแบ่ง น้ากดโหลดแล้วเหรอ
นะปลูกเท่านั้นที่
ยัง
มันจะมีตัดคลิปใน
จะทำให้เราได้มีกินมี
TikTok นะเห็นไหมข้างล่าง
เก็บ เหลือกินเราก็ขายไม่เหลือเราก็กิน ออลลี่นมหนู
เอาใหม่ก็ได้มั้ง
อ่ะออลลี่อ่ะ
อืม
แซ่บแซ่บ
ไม่ได้ครบทีม
โอ้อร่อยจังเลย
เราต้องปลูกต้องสร้าง
เนี่ยแก้ไขคำว่าแก้ไขเนี่ยมันจะมีคำว่าแบ่งนะ
ไม่งั้นเราก็ไม่ได้กิน
ก็กดเล่นไปใช่ไหมตรงไหนที่ยังไม่เอานะกดเข้ามา
อ๋อ อืม แบ่ง แบ่งแล้วก็ทำไง
จ้าแค่นี้แล้วจ้าพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนะ
กดแค่แบ่ง
ไว้เจอกัน
แบ่งแล้วตัวไหนที่ไม่เอาก็กดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็กดลบออกไป
เดี๋ยววันที่ 28นี้ก็จะพาน้องออลลี่กลับเมืองไทยไป
อ๋อขยะ
อย่างนี้
ปลูก
อืม
เดี๋ยวนะเอาใหม่นะ
ต้นบักพร้าว ต้นบักพร้าวต้นชะอม
ไม่อยากเอามองใดก็ตัดออก
ไว้กินปลูกผักปลูกหญ้าไว้กิน
อืม
แก้ไขใหม่นะนะเอานะทำใหม่นะ
อยู่ญี่ปุ่นก็ดี
นะกดนะนะไม่ชอบตรงไหนอ่ะกดไป
อยู่ญี่ปุ่นก็ดีอะไรก็ดีแต่ว่าช่วงนี้มีเวลาก็กลับ
แบ่ง
สมมติเอาตรงนี้แมันบ่
บ้านได้ก็กลับไปก่อน
อ่า
stop ไปเลื่อนมากลับมาก่อน
ปลูกไว้ให้ลูกหลานกินนะจ๊ะ
ลบ
ถ้าหัวว่าเขาจะเอาบองไหนเขากดแบ่ง
ไว้เจอกันที่เมืองไทยนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศไทยๆนะจ๊ะ
เริ่ม ตรงนี้บ่เอาแม่นบ่
ว่าเราจะปลูกอะไรบ้างนะจ๊ะ
อ๋อวิดีโอเขายังอยู่กับคือ
แม่น
วันนี้
อันนี้ก็ลบ
สบายดี
เริ่ม
ยังได้ธรรมศาสตร์ยัง
มีความสุข สบายดีมีความสุข
เขาฟังเขาเบาเนาะจ้ะ
กันอยู่ คือเก่าหั่นล่ะจ้ะพี่น้องตำบักหุ่ง
พอเสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว อันนี้มันจะมีเสียง
อยู่ญี่ปุ่นก็ตำบักหุ่งมีพี่
อ่า
เสียงหมายถึงว่าเสียงที่พูดน่ะ
น้อง
ถ้าจะไม่เอามันจะลดเสียงลงได้
พี่มีน้องมากินน้ำแซ่บจ้ะ โอ้ยไปยกอะไรมาเนี่ยลูก
อันนี้คือเพิ่มเสียงเสียงเพลง
นี่
อืม
เข้ามา
ความสวยความงามเนี่ยเพิ่น
บอกใช่ไหมอืม
จ้ะมันอันนี้อยู่ในนี้ได้
ก็ฝากเนี่ยเพิ่นว่าเอาไปให้ อันลูกหลานใส่
หนีหนีพี่น้องนะเป็นป่าเป็นอย่างอ่ะ
อ่ะไม่ใช่เหรอลูกเออใช่
อ่ะกดฟังไปก่อน
เอา
ลูก
ถ้าเสร็จแล้วนะก็กด
อีกแล้ว
เป็นสิเป็นฝ้าหายวัสันวานาขาวกระจ่างใสนะคะ
บันทึก บันทึกแล้วค่อยกดโพสต์
แม่มันมีเป็นกระปุกนะ
เดี๋ยว พุ่นละฮอดเมืองไทยเฮา
ฮะ
ครีมที่เป็นกระปุก
จัง
กระปุกไม่เอามันแพงไม่มีตังค์
ไป เดิน
จะเท่าไหร่ของกระปุกนะ
ปลูกผัก
กระปุกเซ้งแฮก
ตักน้ำ กับน้องออลลี่นะคะ
แฮกเนาะ
ขอบคุณค่ะก่อนลูก บ๊ายบายค่ะสำหรับทุกท่าน ทุกๆคนที่เข้ามาชม
บ๊ายบายค่ะ
สำหรับวันนี
บ๊ายบายค่ะ เอาอะไรอยู่หัวหนู
้ สวัสดีค่ะ
กิฟ
สวัสดีค่
สวยสวยสวย
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
ะ
ที่เข้ามาชมด้วยจ้า